นักกล่าวกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับท่านกำลังรับชมรายการเพชรเชอร์ครับก็ตอนนี้มีผม เพชรเชอร์ก็ตอนนี้ผมก็จะมารีวิว โช๊คพอดกันนะครับ พอดีว่าผมไปได้โช๊คพอดมาใหม่นะ ก็จะมารีวิวว่ามันเป็นยังไงนะครับผม พูดถึงเรื่องประสิทธิภาพการใช้งานนะ ผมว่า ถ้าจะเอาแบบสวยหรือเบาอ่ะผมว่าแนะนำให้เป็น โช๊คแท้ดีกว่าแต่ของผมมันเป็นโช๊คเทียมนะเป็นพอตเทียมที่ขายตาม Lazada อันนี้ของผม สูง 320ก็ มันก็ทรงอยู่ประมาณนี้ผมโหลด หน้าลงนิ้วครึ่ง หลังก็ สูงใช้ความสูงโช๊คเอานะฮะ ก็ เรื่องความใช้งานนะผมว่าถ้าเป็น รถ ใช้งานนะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันแบบ มันแข็งมากมันแข็งเกินไปอ่ะ คือตกหลุมอ่ะมันปักปักอย่างเดียวเลยซ้อนสองก็ถ้าซ้อนสองบ่อยๆหรือใช้งานบ่อยๆผมว่า น่าจะรั่วซึมได้ง่ายนะโช๊คพวกนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของแท้อาจจะดีก็ได้แต่ผมใช้ของเทียมไงก็เลยไม่แนะนำของเทียมสักเท่าไหร่ คือรถผมอะโช๊ครถผมอะ110คันนู้นอะ เป็น YS แท้นะแต่แตกทั้งสองข้างเลยยังซับได้ดีกว่ายังนิ่มกว่าโช๊คเนี้ยโช๊คนี้แม่งแข็งเหี้ยๆเลยแบบ แข็งแบบ แข็งสุดๆอะ คือกดยังไงก็กดไม่ลงอะ ถ้าเกิดเอาถ้า พูดถึงของเทียมแนะนำถ้าเกิดใช้อ่ะผมว่ารถใช้งานไม่ควรใช้นะของเทียมอะโช๊คแบบเนี้ยผมว่ามันน่าจะแตกง่าย ถ้าใส่เป็นรถโชว์หรือรถแต่งโชว์หรือรถแบบ รถเชงวิ่งน้อยๆอ่ะ วิ่งโล2โลอันนี้น่าจะพอได้นะแต่มันก็แข็งนะ ท้ายมันก็สะบัดหน่อยถ้าโช๊คมันแข็งเกิน ก็ สำหรับ ใส่นะมันจะเอามาใส่เวฟ100ตัวเก่าไม่ได้นะ มันต้องซื้อบูทเดี๋ยวผมให้ดู ในตอนแรกรถผมก็ใส่โช๊คไว้เอส บูทบนมันจะเป็นบูทเล็กเหมือนบูทนี้มันจะเล็กเท่ากันเลย ต้องเปลี่ยนบูทเหล็กใหม่ ผมไปซื้อที่ร้านอะไรมันขาย ยางแล้วก็เหล็กอยู่20 บาท ก็ถ้าใส่ สองข้างหนึ่งคู่ก็40 บาท ได้ทั้งยางได้ก็ลูกเหล็ก แต่ถ้าเกิด แถวบ้านไม่มีขายหรือยังไงก็ ให้ถอด บูทเหล็กออกไปเลยใส่แต่ยางก็พอ แต่นี้ไม่แนะนำนะเพราะถ้ายางขาดโช๊คมันก็จะมีปัญหาตามไปด้วยเลย ตรงนี้อาจจะแตกเลยก็ได้ นะครับผมแต่ผมไม่ได้ใส่บูทเหล็กไง ใส่แค่บูทยางเฉยๆ เนี่ย ก็มันก็อยู่จะประมาณนี้ทรง ก็เผื่อ ใครอยาก เดี๋ยวผมลองให้ดูกันว่ามันแข็งจริงไหม สักครู่นะ นี่ฮะ ลองดูอะ กดแทบไม่ลงอะ โคตรแข็ง นี่ขนาดยังไม่ได้แตกนะ นี่แบบ สภาพแบบเดิมๆที่ได้มาเลย ยังไม่แตกยังไม่รั่วยังไม่ซึมแต่แข็งชิบหายเลยครับ ก็อย่างที่บอกครับไม่แนะนำโช้คเทียมครับ ให้ใส่เป็นโช้คแท้ดีกว่า ก็อยู่ประมาณนี้ ผม ครับผม ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากให้ผม รีวิวรถหรือว่ายังไง ติชมอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปละจุ๊บๆบ๊ายบาย